วันนี้พี่จะมาสุ่ม Exotic Summer Seed Pack สี่สิบ แพ็คเรามาดูกันว่าใน สี่สิบ แพ็คนี้ จะได้ต้น Elephant Ear หรือเปล่า ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย ร้าน Bubble Shop รับกด game pass แบบ The Strongest Battlegrounds มาพร้อมกับ Game Pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map Grow a Garden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้าน บริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น มาผมหลังจากที่อัปเดตมา <laughs> สิ่งที่ตามมานั่นก็คือแพ็คใหม่นั่นเองนะครับผม อืมบอกได้คำเดียวเลยว่า อ่ารู้สึกถึงความเค็มนั่นเองนะครับผม ดูดิ Elephant Ear อันนี้คือเป็นแพ็ค Exotic นะผม มีโอกาสได้ rainbow ด้วยนะผม ถ้าเป็นแพ็ค Exotic นะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะผม สิบ แพ็คนะ อันนี้คือพี่กดมาแล้วนะผม สี่สิบ แพ็คนะ ก็เอาไปชิมรางก่อน ว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับไอ้เจ้าต้นเอ่อ Elephant Ear นี่นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ซัดเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <laughs> เรามาดูความเกลือของพี่ว่าจะได้อะไร ไปผมอันแรกผ่านไป <laughs> เฮ้ย อันที่สองดิ มา skip อือหือ ต้นน้ำเต้านะครับผม ไป ต้นน้ำเต้าอีกแล้ว มา เอามาดิ โบ๊ะ ไปครับ
โอเค
อืม นี่ไง Parasol Flower ได้ไปแล้วหนึ่งใบ โอ้ เรื่องจัด ไหน ไหน ขอแบบตึงๆ ขอตึงๆ แคนตาลูป ตาลูปอะเนาะ ตาลุปไปเลยเลยครับผมจังหวะนี้ ปับโอ้โห น้ำเต้าอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย อันอื่นได้ไหมขออันอื่นได้ไหมมา มา มา โอ้ยแคนตาลูปอีกแล้ว เกือบได้ Soul Flower แคนตาลูปอีกแล้ว ไปครับ กดไป กดไป อืมวายแครอท มา มันเกลืออยู่แล้ว Exotic บักเอกอืมอุ้ยเกือบได้โดซี่ อีไม่มาเลยเหรอ แบบ rainbow อะไรอย่างเงี้ย มีไหม rainbow อะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า ขอสักที skip โอ้ยแคนตาลูปแคนตาลูปอะเนาะ ไป ไปต่อ ชีวิต ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นแครอท <laughs> แครอทแครอทเอามาอีกที ปึ้ง ครับ โอ้วายแครอทก็ไม่เท่าไหร่วะ เฮ้ยเกือบได้โรเซ่อืม อืม มาแครอทอีกแล้ว ปั้งโอ้โหแคนตาลูปอ่ะ โอ้โหยี่สิบสี่แพ็คสุดท้าย ไปครับ ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาอุ้ยอุ้ย Rosy Delight เยี่ยม ในสื่อ นะผม แต่ทางที่ดีคืออยากได้แบบ rainbow อ่ะมีเป้าเฮ้ยโอ้โหเกือบได้อีกอันนึงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยฉิวเฉียดฉิวเฉียดนะ ไปครับไปครับ ธรรมดาปล่อยไหลธรรมดาปล่อยไหลโอ้โหน้ำเต้าว่ะ เฮ้ย อืมน้ำเต้าอีกแล้ว โอ้สีลุงไม่มาเลยเหรอ ฮะ สีลุงไม่มาเลยเหรอ เกินไปเปล่าสุรอเออ ศูนย์จุดห้าไป ศูนย์จุดห้าไปแคนตาลูป วัดตัดเฮลเอออีกทีนึง มามาโอ้ย วายแครอท มาทำไม จะร้องไห้ ปึ้งที่เผลอไปหนึ่งที ว่าดอกนี้แหละอ้ายดอกนี้แหละน้ำเต้า โอ้โห น้องทำไมมันเกิดจังอ่ะขอแบบตึงๆได้ไหม ฮะ Elephant Ear Elephant Ear อุ้ย โอ้โหเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ rainbow แวบๆนะครับ rainbow แวบๆนะทีเผลอ ขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยไม่ได้หรือไงไม่เอาแครอท เฮ้ย ปึ้งดีบ่อยอีกที มาดิมาดิ โอ้โหอุ้ยเมื่อกี้นี่ผ่านผ่านตาแวบๆเฮ้ย Elephant Ear ปึ้งอ่าได้ Rosy Delight มาอีกหนึ่งอัน ไปต่ออย่าท้อครับไปต่ออย่าท้อครับ ว่าไงแครอทน่ะ โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าเลยปึ้งอีกที ที่เผลอไป โอ้โหแครอทอีกแล้วโอ้ เฮ้ยสิบเอ็ดแพ็คสุดท้ายน้อง กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมสุดหล่อเออว่าดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละเฮ้ยมาแล้วกูว่าแล้วขอบคุณมากใครกดไลค์กดใจพี่ ใครกดไลค์กดใจพี่ขอบคุณมากน้อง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  แครอท แครอท rainbow กูจะบ้า แครอท rainbow ไอ้เหี้ย กูจะบ้ามึงไม่เอาต้นอื่นวะโอ้ หาเอ้ย อุตส่าห์ได้เฮ้ยโอ้ มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์นี้ Elephant Ear มาแล้วครับนอนนอนโอ้โห ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นั่นเอง ขอบคุณมากที่ จี เอ็ม เห็นความพยายามของพี่นะครับผม อ๋อนี่มันสุดยอดไปเลยนะสุดหล่อแต่ว่าถ้าเป็น Elephant Rainbow มันจะดีกว่านี้นะ ปึ้ง มา ขอ Elephant Rainbow ได้เปล่า เฮ้ย โอ้โห อีก Prismatic อีกอันนึง ไอ้ Wild Carrot นี่กูว่าศัตรูมารหัวใจว่ะ เฮ้ย มา มา ที่เพอ เฮ้ย โอ้โห Rosy Delight มาครับ มาครับ จัดไปสุดหล่อปึ้งอีกทีนึง มาเลย มาเลย ไหน โอ้โห น้ำเต้าอ่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว มาทีเผลอ ได้ไหม รอบนี้ รอบนี้ยังไง รอบนี้แคนตาลุป โอ้โห ตาลุกไปเลยครับผมจังหวะนี้ เบ้าตาแตก ที่เผลอไป เหลือสี่อันสุดท้าย สี่อันสุดท้ายมาไหม โอ้โหโอ้โห ข้ามหน้าข้ามตาสองดอกเต็มเต็มเมื่อกี้ ไปดีเผลอ ยังไง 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 โอ้โห Rosy อย่างนั้นก็ได้ Rosy หรอวะ เฮ้ย พอแบบ พอแบบ rainbow ได้ไหม สามอันสุดท้าย <laughs> ขอมากไปหรือเปล่าไม่เอาแครอท ขอมากไปหรือเปล่าไม่เอาแครอท เออ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหกูไม่เอาแครอทมันให้แครอทกูเนาะ เออกูจะบ้า โอ้ rainbow แครอท เฮ้ยดีเพอ อันสุดท้าย ยังไงแคนตาลูป โอ้ เอาเลยอีกอันนึงดีกว่าอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันนี้ของแท้ ปึ้ง ยังไงครับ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 แล้วไงครับแล้วไงครับเอามาดีครับวุกวุกขอตึงๆไม่เอาแครอทขอตึงๆไม่เอาแครอท ใกล้จะได้ Rosy Delight แล้วเมื่อกี้สี่สิบแพ็คได้ rainbow มาสองอันนี่ แคนตาลูป rainbow แคนตาลูป rainbow แล้วก็แครอทนะครับผมแครอท rainbow อยู่เนี่ยแครอท rainbow rainbow wild carrot นะครับผมนี่เป็นไงสี่สิบแพ็คก็ถือว่าไม่เกลือนะของพี่อ่ะได้ Elephant Ear มาหนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็ Rosy อ่า Delight มาประมาณ สามถึงสี่ ต้นนี่แหละถือว่าไม่เกลือนะ โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาไปลองปลูกให้ดูนะครับผม กูจัดมึงก่อนเลยไอ้ rainbow เนี่ยไอ้แครอท rainbow แครอท rainbow กูจัดมึงก่อนเลย นี่มึงไว้ตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเอ่อแคนตาลูป rainbow ปึ้ง อ่า แล้วก็อะไรอีกอะ Rosy อู้ได้ห้าต้นเลยเหรอได้ห้าต้นเลยเหรอถ้างั้นพี่ปลูกห้าต้นเลยนะอ่ะโอเคทีนี้เอ่อแล้วก็ elephant นะครับ elephant elephant เราได้มาหนึ่งต้นนะครับผมเดี๋ยวได้พี่ปลูกไปเลยเอาตรงนี้นะเอาตรงนี้ปึ้งอ่าโอเค water can ทีนี้ปั๊บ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 ลดไป <laughs> แครอท rainbow แครอท rainbow กูเหนื่อยวะ จะร้องไห้ แต่ว่าได้ rainbow มาสองอันก็ถือว่าดีนะครับดีที่ได้แคนตาลูป rainbow แต่ว่าอยากได้ตัว rosy ว่ะ ไม่งั้นก็ elephant ก็ได้ rosy มาแล้ว ใส่สปริงเกอร์ดีกว่า อ่าโอเค แล้วก็ water can โอ้โห อัปเดตนี้ใช้ water can เยอะมากอ่ะ สามสี่พันอันอ่ะของพี่ใช้จะหมดแล้วอ่ะ เออแคนตาลูป rainbow แล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไง elephant ear หนึ่งเปอร์เซ็นต์อู้ทำไมมันโตช้าจังวะปั๊บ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  อู้มาแล้ว โอ้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับเจ็ดสิบเก้าแล้ว <laughs> แคนตาลูป rainbow น่าจะได้เอ่อต้นที่มันดีๆกว่านี้นะ ถ้าเป็น rosy เนี่ยจะดีมากเลยอะ rosy rainbow แต่ถ้าเป็น elephant ear จะโอเค <laughs> มีได้คืบจะเอาศอกไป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 อู้มาแล้วเริ่มเริ่มออกดอกแล้ว หมดแล้ว water can หมด <laughs> water can หมดได้ไงวะอ่าโอเค เริ่มโตกันหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ให้ดูแครอท <laughs> เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ให้ดู เอ่อแครอท rainbow นะครับผม เก็บมาเลย โอ้อะไรกันครับนี่อ่ะ ปึ้ง <laughs> ศูนย์จุดสองห้ากิโลนะครับผม โอ้ ชอกช้ำว่ะ เหลือใจว่ะ เอาไปขายเลย มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ปึ้ง เอาไปลุง โอ้โหล้านสองนะครับผม rainbow อย่างชอบเลยว่ะ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับแพ็ค Exotic สี่สิบ อันนะผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปเลยครับผม